มาเด้อจ้า กินข้าวอิ่มแล้วกำลังสิเมือบ้านเนาะจ้ะเนาะฝนก็ตกจ้ะ กำลังลงเม็ดแห้งอยู่จ้ะปกติก็ตกรินๆตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ เส้นทางกำลังเดินทางกลับบ้านเด้อจ้ะเด้อ บ่ถ่ายทะเบียนรถเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแวบๆ อะไปไกลๆจั่งซี้ก็พอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เส้นทางกลับบ้านจ้าให้เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะว่า อิตาลีต่างแดนที่นีอ้อยอยู่เป็นจั่งใดเนาะ ก็บ่ได้อยู่ในเมืองนำเพิ่นเนาะจ้ะก็อยู่บ้านนอก ก็เป็นคือหมู่บ้านเราเนาะจ้ะเนาะหมู่บ้านแยกไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ขับรถไปในเมืองในนาก็คือจั่งบ้านเราเลยจ้ะต่างจังหวัดบ้านเรานั่นล่ะจ้ะ ผู้นี้อยู่จังหวัดนี้ผู้นี้อยู่เขตนั้นเขตนี้ ถ้านีอ้อยอยากเข้าไปในเมืองก็ใช้เวลาขับรถไปประมาณสามสิบนาทีจ้ะคันในเมืองอีหลี โตเมืองเบรชาเนาะจ้ะเนาะ ที่นีอ้อยอยู่ แต่ว่าบางคนอาจจะบ่รู้เนาะจ้ะเนาะถ้าคนใดเบิ่งบอลนี่ก็จะรู้อยู่ ทีมฟุตบอลเบรชาเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเว้าว่ามิลาน คนส่วนใหญ่ก็จะรู้เนาะจ้ะเนาะถ้านีอ้อยบ่ได้อยู่ในเมืองมิลานเนาะจ้ะนีอ้อยอยู่ห่างออกมา ประมาณ อ่าใช้เวลาเดินทางขับรถนี่หนึ่งชั่วโมงจึงจะฮอดมิลานจ้ะจากที่นีอ้อยอยู่เจ็ดสิบกิโลเมตรเนาะจ้ะ คันขับรถยนต์ไปก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเจ็ดสิบกิโลเมตร จากนีอ้อยอยู่ไปฮอดมิลาน หรือว่า มิลาโนเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งปราสาทดูโอโมก็มาเบิ่งได้เด้อค่ะเด้ออยู่มิลานสวยงามเนาะจ้ะผู้ใดมาก็ ไปถ่ายภาพปราสาทหรือว่าขึ้นไปเบิ่งได้เนาะจ้ะสามารถเข้าไปเบิ่งขึ้นไปชมได้เบิ่งโตปราสาท เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมาก็เป็นจุดที่แบบไปถ่ายรูปให้อาหารนกเนาะจ้ะ ก็งามอยู่เนาะจ้ะเด้อมาเบิ่งกันผู้ใดมีโอกาสก็มาเด้อจ้ะเด้อ ถ้ากลับบ้านเนาะจ้ะ ข้างทางก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้เด้อจ้ะเด้อคือต่างจังหวัดบ้านเฮานั่นล่ะแต่ถ้าอยากเอาวิวข้างทางสวยต้องไปแถวทะเลสาบเนาะจ้ะเดินทางไปแถวทะเลสาบวิวสองข้างทางนี่สวยฮอดทะเลสาบนี่แฮงวิวสวยเด้อจ้ะบรรยากาศดีดีชุ่มชื่นชุ่มชื่น อันคันนำข้างทางจั่งซี้ก็คือบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะคันผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดขับรถไปในเมืองในนาไปในอำเภอหรือว่าไปหม้องชุมชนจั่งซี้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะคือกันนั่นล่ะจ้ะ ใช้เวลาเดินทางมานี่ ฝนเริ่มตกหนักแล้วจ้ะ ลงเม็ดใหญ่แล้ว ฝนตกมาพอดีแล้วเนาะจ้ะผักอยู่ในสวนจะได้สดชื่น มันกำลังแห้งเนาะจ้ะมันร้อนแรงหลาย ข้างนี้ก็มีป่าข้าวโพดพร้อมเด้อจ้ะเด้อสองข้างทางมีป่าข้าวโพด ข้าวโพดเพิ่นบ่ได้ปลูกกินดอกจ้ะเพิ่นปลูกไว้ให้เป็นอาหารของหมูของวัวของอั่นควายเนาะจ้ะ ถนนนี่เดี๋ยวกำลังจะใกล้จะฮอดหมู่บ้านที่นีอ้อยอยู่แล้วจ้าจักหน่อยจักหน่อยจ้ะ ปั๊มน้ำมันเนาะจ้ะ ฝนตกฝนตกอากาศเย็นดี เบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะเด้อหม้องวงเวียนนี่ เดี๋ยวนีอ้อยจะพาเบิ่ง cimitero ของหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆหมู่บ้านนีอ้อยเลยจ้ะ อันนี้ก็คือสุสานเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็จะเอามาไว้นี่แล้วจ้ะ ผู้ผู้ใดเบิดอายุขัยแล้วก็สิมาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นว่าสุสานเนาะจ้ะ นี่จ้าทางเข้าหมู่บ้านนีอ้อย ฮอดปากทางแล้วจ้า ปากทางเข้าหมู่บ้านจ้ะ นี่จ้า ปากทางเข้าหมู่บ้านนีอ้อย เข้าได้สองทางเนาะจ้ะทางนี้ เลี้ยวซ้ายหรือตรงไปเนาะจ้ะก็เข้าไปในหมู่บ้าน เส้นนอกเส้นใน อันนี้ก็เส้นกลางหมู่บ้านจ้า แยกออกไปซ้ายมือเฮาทางนั้นก็ไปอีกทางหนึ่งนอกหมู่บ้านเนาะจ้ะ อันนี้เส้นกลางหมู่บ้านเข้าไปเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หมู่บ้านที่นีอ้อยอยู่จ้า ฝนตกนะจ๊ะเนาะ นี่เด้อจ้ะเด้อหมู่บ้านก็สิประมาณแบบนี้จ้ะ หมู่บ้านที่นีอ้อยอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่จ้ะ เลี้ยวเข้าไปเลย เดี๋ยวเข้าไปก็จะไปฮอดบ้านนี่อ้อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวจะพาเข้าบ้านพร้อมเนาะจ้ะ อันนี้ก็วงเวียนเนาะจ้ะวงเวียน เป็นรูปสายลุงจ้า นี่จ้า ทางเข้าหมู่บ้านอ้อย ฮอดหน้าบ้านละจ้านี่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 เห็นบ่ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่นี่ เลี้ยวเข้าไปเลยจ้า เห็นบ่จ้ะนั่งอยู่เทิงรถก็สิถ่ายแบบนี้ละจ้า นี่ละจ้ะ ทางเข้าบ้าน นี่จ้า บ้านย่ากับบ้านนี่อ้อยอยู่นำกันได้อจ้ะเด้อ โอ้ฮอดบ้านละจ้ะ